เฮ้ย นาย What the fuck สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ในช่องเด็กชายนายและตะปุนกระแม่ง ซึ่งมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ผมก็จะว่าเก็บพืชแล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างชั้นสองนะครับ ซึ่งชั้นสองก็บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีเหมือนแบบเก่านะครับ นะ เดี๋ยวก็ตอนแรกมาเก็บพืชกันก่อน พืชโตได้ที่พร้อมเก็บ อ่า นี่ นี่นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ผมชอบเก็บพืชมากเลยนะครับ มันก็โตไปเรื่อยๆนะครับ ก็เก็บเก็บเก็บมา โอ้ได้กินขนมปังได้ทำขนมปังด้วยนะครับ นะแล้วก็เก็บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บไปเรื่อยๆปลูกแบบนี้นะครับ ดีที่สุดนะครับ ใครเล่นเกม Minecraft ได้ชอบอย่าปลูกพืชนะครับ ไปเอาพืชบ้านตาลุงหรือว่าอ่า เอาพืชของตัวเองคือว่าเราจะถอนหญ้านะครับ ถ้าไม่มีบ้านลุงนะ แล้วก็มาปลูกนะสร้างบ้านข้ามแม่น้ำนี่ ที่แม่น้ำเลยนี่คืออยู่ที่แม่น้ำนะครับ ไม่ได้พืชมาเยอะมาก แล้วก็ผมก็ต้อง ทำไมมันแลกไม่ได้อะโอเค แล้วก็มาปลูกให้หมด ปลูกตามกำหนดเสียงนกเสียงอะไรต่อไป ผมมาอยู่ข้างน้ำตกด้วยนะครับ ก็เลยมีนกด้วยบ้านผมนะ ผมจะชอบบรรยากาศดีๆ ในการทำคลิป ผมจะไม่มีอารมณ์ อะไรต่างๆนะ ไม่เหมือนพวกเล่นเกมฟรีไฟนะครับ ไม่ชอบ มาเก็บนะครับ นะ โอเค นี่นะครับ เห็นไหม สี่สามสองหนึ่ง ตายแล้วหกสิบสี่พอดีเลยโอ้เก่งมาก ให้น้องไก่โนโม่สักหน่อยนี่ก็เลยเราทำอันนี้ให้ เพื่อยืดให้น้องไก่โนโม่ได้แบบสบาย แล้วก็ไข่ได้ไข่มาด้วยเก่งจัง ไม่มีลูกไก่เลย ผมจะซัดไข่มาเล่นๆแล้วก็รอให้พืชโตโปเตโต้โตเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ตอนแรกนี่ไงพืช กล่องใส่พืชนะครับ เก็บลงไป ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำชั้นสองก็แรกขออนุญาตเก็บพืช เราว่าเราจะนอนกันก่อนนะครับ เพื่อรอต่อไว้เป็นวันวันไหนแล้วไม่รู้นะครับ มารอ ว้ายไปแล้ว ทางไหนอย่าลงไปเด็ดขาด มาห้ามลงไปเด็ดขาด ถ้าลงแล้วจะเจอเพื่อนเพื่อนรักของเราที่จะมาเก็บพืชเรา เราไปมาเก็บกัน นี่ ขออนุญาตเก็บ อันนี้ก็เป็นประเภทเหมือนคล้ายๆแครอทนะครับป้นหนึ่งเราสามารถเลี้ยงเนื้อหมูมาได้นะครับเราก็สามารถทำหมูได้แต่ไม่รู้ อี พี ไหนเราจะเลี้ยงหมูนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอปลูก ปลูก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  เราจะต้องไปแย่งเนื้อหมูมานะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตด้วยมาเพิ่ม เนี่ยแหละเราไม่ต้องไปตักน้ำเสียเวลาน้ำเราอะไม่จำกัดนะครับนี่จะเป็นทั้งทะเลมันไม่มีทะเลนะครับเกม minecraft เราเอาชีวิตรอดอะไรมีทะเลด้วย มันแบบว่าเอ้ยมีอะไรทะเลนะเป็น น้ำแบบยาวมากเลยนะเออ แต่นี่ผมไม่เจอไงก็เลย เอาชีวิตรอดตามปกติไปก่อนอ่ายี่สิบสี่บัวชิบชิบ ไปยาตีเก็บของแล้วเราไป ต้องกันมาพร้อม จำได้ไหมว่าเราเหลืออันนี้มาอ่ะ เวลาแล้วสิเราจะไปตรงไหนกันมาขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนี้ได้ไหม ใช่ไหมลองขึ้นแบบนี้ดูสิชิบชิบ มีบล็อกไหมบล็อกบล็อกอะไรอะบล็อกที่เยอะ มันต้องมีบล็อกสักบล็อกนึงสิที่เยอะอะ ไปเอาบล็อกมานะครับนี่จากในกล่องเราแล้วก็เรามาวาง บล็อกสามแสนล้านบาทนะครับ ใครซื้อแล้ววันนี้นะครับมีโปรโมชั่นโอ้บ้าเปล่าจะมีโปรโมชั่นอะไร ของหนึ่งบาทนี่ถูกๆแล้วก็เราต้องขึ้นไปแบบนี้ ใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็ขุด ขุดกันก่อนนะครับ นี่ไงผมทำได้แล้วนะครับนี่ ง่ายมากเลยทำบันไดนะครับมานี่ หน้าต่างไม่ต้องทำนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนแต่มัน มันชนกับตรงนี้แต่ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ปักทดก็ได้นะ นิดนิดหน่อยหน่อยก็พอแล้วก็ไปเอาเตียงนอนมา หรือว่าใส่กล่องใส่อะไร นี่เป็นห้องชั้นใหม่นะครับ ห้องชั้นใหม่ของผม นี่ไง แล้วก็เราต้องใช้กรรไกรสองอันเพื่อทำอันนู้นนะครับกรรไกรไปตัดใบไม้มา นี่เนี่ยมันขึ้นยากหน่อยนะขึ้นยากไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้ขึ้นมาอ่าตรงไหน นี่ถ้าเพื่อนมาเล่นก็ตั้งสองเตียงกันเลยแต่ว่าไม่มีเพื่อนเลยเล่น ช่วงโควิดนี้โอ้โห สองอันเห็นว่าก็ติดป้าใต้แล้วก็สำหรับผมก็ ไม่ไหวเลยนะครับ นะ ทำไมต้องเกี่ยวอะไรด้วยกับป้าได้นะก็รู้เหมือนกันแต่ผมก็ไม่บอก ไม่บอกแหละไม่บอกใครไม่บอกใครไปตายไปตาย พืชผมเนี่ยนะพืชผม ไอ้บักฮานี่เหยียบพืชผมอีกแล้วบ้าไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปหาใบไม้กันก่อน นี่ทางขึ้นของเราที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ ทางขึ้นไม่ได้มาทำอะไรเลยไม่ได้มายุ่งด้วย ก็โหโห นี่ นี่นะครับ เก็บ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  เก็บใบไม้ ผมนึกว่าไบโอมนู้นนึกว่าเป็นบ้าน เอ็น พี ซี ตลอดเลย โอเคหลังจากเราได้ใบไม้มาพอนี้ก็พอแล้วก็วิ่งไปบ้านครับ โดดบึ้มกระโดดอ้า อย่าว่าแต่ monster อีกแล้ว ตัวไหนยิงผมเนี่ย รู้แล้วรู้แล้ว พืชผม พืชผม พืชผมโดดไปนะ โดดไปนะยังไม่ตายหรอ ยังไม่ตายหรอ ยังไม่ ไม่เคยตายเลยแกนี่ มาเหยียบพืชฉันอีกแล้วสิ เสียดายเลยพืชเรา ไม่เป็นไรแต่เรายังมีไปข้างบนกัน แล้วเราจะไปทิ้งมันทำไม โอเคมา อันนี้เผื่อเวลา เพื่อนมาก็ได้นี่ นี่พอดีเลยแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ อืม เดี๋ยวนะ มันได้แค่คนเดียวเหรอ ไม่เป็นไรแบบนี้ไปเลย ก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับเราได้แบบนี้แล้วก็ อะไรอีกตรงนี้ ตรงนี้ตกแต่งนิดหน่อย มันไม่มีปัญหานะ ได้ไหมแบบนี้มันทุกคนว่ามันไม่น่าสวยนะผมว่าทำ ทำโต๊ะคราฟทำกล่องไว้สักชั้นหนึ่ง ตรงนี้แล้วก็ กล่องชึบ กล่องแต่อะไรก็ได้ทำเป็นตัวห้องชุด นะแต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่คนเดียวไง นะ เรามีเหล็กไหมเรามีเหล็กเจ็ดก้อน โอ้โหสิบบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ เผาตั้งไว้ก่อนเลย แล้วพอนี้เราจะทำชุดเกราะแล้วนะครับเอาชุดเกราะมาครับ ก่อนแรกนะครับเราจะคราฟไอ้นู้นก่อนนะครับหมวกพิฆาต นี่ ใส่ลงไปได้หมวกเอา ได้หมวกพิฆาตมาแล้วตื้อ โอเคไม่มีปัญหาไปนอนกันก่อน นี่นะครับ เห็นไหมวิธีดีประหยัดบ้านนะ นี่ถ้าทำสี่เหลี่ยมแปลว่าสองชั้นของผมอ่ะไม่มีใครรู้ว่านี่สองชั้นโอ้โหแต่ว่าผู้ชมดันรู้ไปแล้ว นี่ ข้างล่างก็มีใบไม้อีกไหมยังมีอีกตั้งเยอะแล้วก็มา ตกแต่งสักหน่อย อ่าชุบชุบชุบทำเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับ ไปไปตัดใบไม้เพิ่มมา ตรงนี้ วางชึบ แล้วก็ ชึบชึบก็ชึบชึบ หาเก็บแบบนี้มา เก็บไปหมดเลย มาแล้วอ่านี่ไง บ้าน นี่แบบใหม่ใช้ดีกว่าเดิมนะครับ คือเดินแล้วไม่มีปัญหา ทำทำชึบชึบวาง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  นี่บ้านแห่งใบไม้นะครับ ของก็เปิดได้ใช่ไหมโอเค นี่นะครับโอ้โหบ้านอย่างสวย อืม ชึบ เอ้าทำไมไม่ดูโอเค นี่นะครับคือบ้านผมอ่าต่อไปเรามาตกแต่งหน้าบ้านกันก่อนขั้นตอนแรกเราไป ตัดนะครับ โอ้โหต้องตามคลิปนะครับ ผู้ชมดูอะไรครับ ถ้าเรากดรัวๆเราจะหิวไวนะครับเรากดกระโดดรัวแล้วก็วิ่งนะครับ ไหนอ่ะ เมื่อเมื่อกี้ที่ผมทดลองมันลดอย่างเร็วมากแบบบึ๊บบึ๊ดบึ๊ดบึ๊ดทีขั้นทีละขั้นตอนนี้ไม่ลดแล้วไม่รู้เป็นยังไงนะ อ๋อแล้วก็จะทิ้งกันไกลไปแล้ว แล้วก็มาเป็นไม้เพิ่มเพื่อจะทำหน้าบ้านกัน ผมอยากจะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว ผมใส่รวมกันด้วยที่ผมเล่น ใส่ข้อสัตว์รวมไปเลยโอ้โห ต้องเป็นอะไรที่ว่าความสุขมากแต่ดัน creeper ได้ไประเบิดแล้วแต่ว่าแบบนั้นก็ได้ศูนย์ไปแล้ว หมดความจำอ๋อน้องไก่ที่เหลือก็เป็นอาหารฆ่าสัตว์แล้วก็ เดะจะโมเดะ มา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  ถึงกันแล้วนี่ บ้านแห่งใบอะไรใบไม้นะ อย่าใบอะไรอีก แล้วก็ตรงนี้ ชึบชึบ มันมีวิธีใหม่ด้วยนะครับอ้อถ้าเรากั้นตรงนี้เราไม่สามารถไปได้โอเค ไม่เป็นไรยังไปได้ตรงนี้ แล้วก็ ชึบสักหน่อย ตกแต่ง เพื่อได้รู้ว่านี่ไง เล็งให้ถูกนะครับ ทำไมเล็งไม่ถูกอีกแล้ว ชึบแล้วก็ชึบ เล็งให้ถูกนี่เก่งมากนะครับเอาแล้วก็ไปวางอะไรอีก ไม่ได้ปลูก นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็การสนุกก็พร้อมมาแล้วขอลากันก่อน อี พี นี้ครับ เอา ไปเออเลย นี่คือบ้านแห่งใบไม้ ต่อ อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ อี พี นี้ขอกดไลค์กันก่อน ใครไม่กดไลค์ถ้าคลิป อี พี นี้ไลค์น้อยก็ไม่ทำ อี พี หน้าก่อนนะครับ เพราะว่าเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยผมจะไปทำงานอย่างอื่นบ้างเลยนะครับ นี่คือบ้านนะครับ สวน กว่าจะใบไม้เหลือสิบสองเราก็มา ตั้งแบบนี้กันอ่ะ ถือว่าถือว่ามันเป็นบ้านหลังสามของเราในเอาชีวิตรอดเลยนะครับ นะ เมื่อก่อนโอ้เอาชีวิตรอดอย่างจนเลยผม ผมใช้ขุดเร็วสร้างบ้านได้ เล็กกว่านี้อีก แล้วก็แถมมีสุนัขด้วยโอ้โหอะไร อัปลักษณ์ขนาดนั้น แต่ว่าพืชเยอะมากแล้วผมไม่น่าใช้ขุดเร็วเลยคงกดไลค์ยังน้อยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังน้อยตั้งแต่อดีตก็น้อย คือนี่คืออ่ะ บ้าน บ้านของผมแล้ว ไม่รู้ อี พี ไหนที่จะจบซีรีส์แต่ โอ้ มาครับจุดชุดเกาะเพื่อการจัดรา เราได้หมวกแล้วใช่ไหมเรามาครับชุดกัน ครับยังไงแล้ววะ ก็แบบนี้ใช่ไหม มันกลง แบบไหนแล้ววะอ๋อแบบนี้อ๋อแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็นี้ โอเคใช่ ชึบบ๊ายบาย